แล้วนะครับน้องบิวคนสวยจากนิติพลกาแฟหวานๆคู่กับผู้หญิงหวานๆ <laughs> เดี๋ยวขอรอยยิ้มหวานๆให้เท่ากาแฟหน่อยสิครับ1 2 3หวานได้อีกครับหวานได้อีกหวานอีกทีหวานอีกนิด
ยังไม่พออีกเหรอคะพี่จิ้มบิวว่าอย่างนี้เอาไปเททิ้งแล้วชงใหม่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ อุ้ย
เบาหวานจะขึ้นหน้าแล้วค่ะ
อุ้ย <laughs> ที่จริงมันก็หวานพอดีกันแหละนะครับ <laughs> ขอโทษ น้องบิวครับฝากความคิดถึงให้คุณหมอนิดด้วยนะครับ
พี่จิมค่ะ
น้องเอ๊ว่าไงคะ
ของหวานๆเข้ากับผู้หญิงที่หน้าหวานใช่ไหมคะ
อันนี้ถูก
แล้วอย่างเอ๊ะเนี่ยถือว่าหน้าหวานพอไหมคะ
โอ้โหน้องเอ๊ไม่หวานแล้วใครจะหวานล่ะคะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะพี่จิมช่วยจัดของหวานให้เอ๊ะสักหนึ่งอย่างนะคะ
หวานอย่างเอ๊เนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่โอเลี้ยงก็เฉาก๊วยล่ะครับ
พี่จิมอ่ะอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
งั้นขนมเปียกปูนแล้วกันโอ้
ไม่เอาอ่ะ
ยขอโทษเดี๋ยวจัดให้จ้าเหมือนเดิม
ค่ะ
โอ้ยตายเซ็งเซ็ง นี่ ร้านกาแฟนะคะไม่ใช่สนามหลวงจะเดินไปเดินมาเนี่ยเดินอะไรนักหนา อุ้ย หรอ คุณน้องขาไม่ต้องทานเลยค่ะไม่ต้องสั่งอะไรเลยถ้ามาร้านนี้นะคะอยากจะเดินเดินไปได้เลยค่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่ต้องพักเลยนะคะถ้าอยากจะพักมาพักที่ใจพี่
เผอิญผมชอบที่สว่างนะครับที่มืดๆนี่ไม่ค่อยไปนะครับ
อุ้ย
พี่บีพี่บีสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับน้อง
น้องเอ
เป็นไงบ้างโอ้ยเอา
เอ
ไว้
นั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาแล้วค่ะ
นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนมา
อ๋อครับผม
อ้าวอ๋อ
นั่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเชิญครับเชิญนั่งครับสวัสดี
สวัสดี
นั่งค่ะนั่ง
ครับ
ครับ
เลยค่ะพี่บีมาคุยกันเป็นไงบ้างคะ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรค่ะนั่งตามสบายเลยครับ
ทำไมไม่นั่งล่ะครับมีอะไรเกี่ยวกับระบบก้นหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เชิงนะครับ
หรือว่าพี่บีจะเป็นสิวที่ก้นคะ
ครับเป็นสิวที่ก้นครับ
สิวที่ก้น
อย่าอินไปสิครับเดี๋ยว
คือ
เบาสิครับ
มันตลกอะมันไม่น่าใช่สิวที่ก้นมัน
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย อะไรเรียบร้อยครับ
แตกแล้วครับผม
ฮะ
บ้าอะไรแตกอ่ะ
สิวที่ก้นครับ
อุ้ย
นี่เครียดเหลือเกินนะครับปกติเนี่ย เป็นคนสะอาดนะครับไปเล่นกีฬาทีไรนี่อาบน้ำทุกครั้งนะครับ
ไม่ฟอกสบู่อะสิ
ค่ะเดี๋ยวเอพาไปหาคนคนหนึ่งรับรองว่าแก้ไขได้แน่นอนค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอมิ้นเมธชนันเลิศชุนเกียรติแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ทำไงฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะคือวันนี้ค่ะคือพี่บีเขามีปัญหาค่ะคือว่าเขาเป็นสิวที่ก้นนะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วสิวอะนะคะก็สามารถเกิดได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะเพราะว่าสิวเนี่ยเกิดจากต่อมไขมันที่อุดตันนะคะโดยที่จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่กระตุ้นให้เกิดสิวได้นะคะอย่างเช่นในเรื่องของความเครียดนะคะ
ความเครียดนะครับผม
ค่ะหรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ
อ๋อนอนน้อย
รวมถึงในเรื่องของการดูแลความสะอาดด้วยนะคะค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าอักเสบมากหมอก็แนะนำว่าต้องมาหาหมอนะคะเพื่อที่จะได้เอายาไปใช้นะคะอาจจะเป็นมีทั้งยาทายากินนะคะหรือในบางรายถ้าเกิดเป็นเม็ดใหญ่มากอาจจะต้องผ่าออกใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
สิวผุดตามร่างกาย ให้คุณหมอทายา
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดความรักผุดขึ้นในใจล่ะครับ ให้คุณหมอทายาได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ทายาแล้วล่ะค่ะพี่จิ้มต้องเป็นทาภรรยานะคะ
ดูดีได้อีก เป็นไปได้อีก